พาไปเจาะลึกเรื่องนี้กับรายงานของทีมล่าความจริงค่ะ
เจ๊งเป็นเจ๊งถ้อยวลีนี้สนธิลิ้มทองกุลพูดบ่อยครั้งบนเวทีการชุมนุมของคนเสื้อเหลืองเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้สนธิต้องจำโทษคุก ยี่สิบ ปี คดีทำเอกสารรายงานการประชุมเท็จค้ำประกันกู้เงินธนาคารกรุงไทยกว่าพันล้าน จึงมีคำถามตามมามากมายว่าอาณาจักรสื่อของเขาจะอยู่อย่างไร ก่อนหน้านี้ที่จะเดินทางไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกา สนธิได้ไปพูดในงานเลี้ยงของคนเสื้อเหลืองภาคตะวันออกว่าเดือนกันยายนต้องเตรียมขึ้นศาลหลายคดี เหมือนจะพอคาดเดาได้ สำหรับคดีล่าสุดนี้ สนธิบอกดีที่สุดก็แค่ลดโทษ คนเรามีกรรมติดตัวไม่เหมือนกัน ย้อนไปในยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟู ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งและเจ้าของหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการ มากด้วยบารมีทั้งแวดวงธุรกิจและการเมืองอาณาจักรสื่อผู้จัดการได้รับผลกระทบโดยตรงจากเศรษฐกิจฟองสบู่แตก สนธิต้องประคองตัวให้รอดพ้นช่วงวิกฤต ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สนธิทำรายการทีวีชื่อเมืองไทยรายสัปดาห์ ออกอากาศทางช่อง เก้า อสมท พร้อมกับเปิดสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ เอส ที วี อุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นได้เสมอ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ของสนธิถูกรัฐบาลทักษิณสั่งให้ช่อง เก้า ถอดออก เขาจึงจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส ที วี แทบไม่น่าเชื่อ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรมีผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปรากฏการณ์สนธิ ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สนธิตัดสินใจท้ารบทักษิณจากปรากฏการณ์สนธิก็ขยับเป็นองค์กรพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่มีสนธิลิ้มทองกุลและพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นแกนหลัก การเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลทักษิณของกลุ่มพันธมิตร ลงเอยด้วยเหตุการณ์รัฐประหาร คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ก้าวขึ้นสู่อำนาจ และเข้ามามีบทบาททางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรกลับมาชุมนุมอีกครั้ง กดดันให้นายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชและสมชายวงศ์สวัสดิ์ออกจากตำแหน่งระหว่างการชุมนุมยืดเยื้อ สนธิได้ประกาศบนเวทีพันธมิตรว่าศาลแพ่งได้มีคำสั่งให้บริษัท Manager Media Group จำกัดมหาชนล้มละลาย และให้พิทักษ์ทรัพย์โดยเด็ดขาด เช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนังสือพิมพ์ผู้จัดการจึงเปลี่ยนหัวจากผู้จัดการเป็น เอ เอส ที วี ผู้จัดการรายวัน และ เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ หลังการชุมนุมยุติลง สนธิถูกมือปืนลอบยิงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไม่ทราบว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลัง แต่ลึกๆสนธิเชื่อว่าเป็นฝีมือของทหารกลุ่มหนึ่งที่ถูกเขาวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยๆ สนธิได้ผลักดันให้อดีตแกนนำพันธมิตรจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ แต่ก็เกิดความขัดแย้งจนต้องแยกย้ายกันไปคนละทาง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สนธิถอยห่างวางมือจากการเป็นแกนนำกลุ่มพันธมิตร แต่ก็ยังรักษาเครือข่ายคนเสื้อเหลืองเอาไว้ โดยมี เอ เอส ที วี เป็นศูนย์รวมใจของชาวพันธมิตร ล่าสุดสนธิได้ผันตัวเองมาสอนหนังสือให้กลุ่มแฟนพันธุ์แท้ เอ เอส ที วี และเปิดเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ ปัจจุบันในทางธุรกิจ สนธิได้ส่งมอบให้ทายาทจิตนาถลิ้มทองกุลดูแลสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อมัลติมีเดีย เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวันเกิดของสนธิ ค่าย เอ เอส ที วี ผู้จัดการได้เปลี่ยนชื่อหัวหนังสือพิมพ์กลับมาใช้ชื่อเป็นผู้จัดการรายวัน สามร้อยหกสิบ องศา และ website เอ็ม จี ไอ ออนไลน์ จากนี้ไปอาณาจักรผู้จัดการจะตกอยู่ภายใต้การบริหารของจิตนาถลิ้มทองกุลอย่างเต็มตัว